ชีวิตข้าอยู่ตรงนี้แล้วถ้ามีปัญญาก็มาเอาไปเลย
ถ้าเช่นนี้ข้าจะเอาชีวิตเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ยา
นาจา
เฮ้ย
นาจา
เฮ้ย
เฮ้ย ยา ยา
เจ้าสมุทร
ยา ฮะ ฮะ เฮ้ย
คุณชายน้อยคุณชายน้อย
ท่านพี่ รีบสั่งให้ยิงธนูช่วยนาจาเถอะ
ช้าก่อน ข้าจะไม่ปล่อยให้นาจาทำผิดซ้ำซาก
คุณชายอาจจะพูดความจริงก็ได้เจ้าค่ะ
จริงด้วย
เก็บ
ท่านพี่ทำไมท่านถึงทำแบบนี้ล่ะ
เฮ้ย
นาจา
คุณชายน้อย
นาจา
คุณชายน้อย
นาจา
ชายน้อย